กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีผู้ทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย พาน้องไอคิวมาลิ้นอ้าวคือแดดเฮ้ยหามาตอนนั้นคือบ่ได้แดด ตายแดด ตอนนี้อยู่บ้านน้องอีเลืองพี่น้องเอ้ยเมืองซองคอนแข้งซอนนาเขตนะ มาลิ้นเฮือนหญ้าพี่น้อง พี่น้องพอไอคิว แดดแห้งๆได้แดดก็ได้ ตอนมาตอนนั้นบ่ได้แดดมาวันนี้ว่าแดดเลย ป้าทางหมักลำไยน่ะก็ดกดก หมักลำไยน่ะเป็นโงนเนี่ย ดกไอเดียเรา เฟืองอันนั้นเนาะ งัวเพิ่นหลายตัวเลยงัวกินห้ำบ่ งัวกินห้ำบ่วะ ฮะ โอ้ มันอ้วนซะดอกเป็นตาแพงอีหลีงัวน้อยนะกะ นั่น ถ้ามีซิ่งบ่นี่ เอิ้นถามดูดูป้าอันมักลำไยเราสุกแล้วบ่จ๊ะ
ชุดเรื่องมันไงน่ะ
นะ
อืมชุด ขอดิ
โอ้ได้ดี
ว่าลุงเมย์ว่าใช่ไหมมีขอคาย หน้าใคร
มีบ่หมกข้อ
พอหน้าทุ่งนา บอลเราไปทำไก่
อืม
ไกลบอก
นี่อยู่ว่าง
ในเฮือนแล้วนี่
เลื่อนดิน
ผมขอในเฮือนหรอ
เลื่อน
มันชุกแล้ว
โอ้ยคือแดดแท้คิวแม่บ่ได้ถือจ้องมาซ้ำ
ลุงเมย์ว่า พบกินได้ลุงเมย์มันพบกินแล้วหรอวะ
อืม คิว
สวัสดีเลย
คิวเอ้ยโอ้แดดแห้งนะลูก
สวัสดีด้วย สวัสดีครับ
เฮ้ย โชว์พุงบ่
อืม
<laughs> มาผัดลับแล้วมาตื่นมันแดดแห้งกระเดาะเลย เสียเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยละเกียว อยากไปพายอย่างเฮ้ย กระเบากระเบาะแล้วอยากไป ปะ
ไม่จะไป
อืม
ลอง
กกไม้แล้วคืองามแท้นอนเนี่ยเนาะ นะปะลุงกกไม้งามงามดอกไม้มันอยากได้มาปลูกเด้เนาะ เดี๋ยวสิเบ่งเอาห้องหญ้าก่อน งามอะไร
โอ้เฮ็ดตรงนี้
ฮะ
เฮ็ดเขาอ่อนบ่เฮ็ด
เฮ็ดในไสเฮ้ย ยิงเขียวซ่องเล็บเนี่ย ขึ้นมาก็พากันเมื่อแหละปะลุงเอ้ย
อืม
หมากบัวปีนี้บ่ได้กินแล้วเนาะ
อี
ถ้าก็เป็นหมากถ้าก็เป็นใบได้ในหน้าน่ะ
เออมันติฝนตก น้ำข้างนอก
โอ้
มีน้ำบ่
พระเจ้าส่งน้ำผู้มื้อ ให้เขาเจ้าโล่งๆเย็นแล้วก็โล่ง ตะกี้เราขายเครื่องแล้วคืออยากขายแล้วเนาะ ทำไมปีนหน้าออกออกออกทางน่ะคักเนาะประพันธ์ เห็นห้านสอมก็ได้เด้นี่ปีนหน้าออกทาง ถ้าปีนหน้าเข้าเฮือน อ่าน มาบ้านเพิ่นประเทศยังแนวนั้นน่ะนะ บ่ลูก
เอาเข้ามา
จักพากันมาหยังเนาะถ้าเบิ่งผลงานพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งผลงานพอคิวพามานี่ เฮ้อ เจ็บปากโพงอยู่ ถ้าเบิ่งผลงานบ่ว่า เพิ่นมาหยังเนาะ พอลุงถ้าเบิ่งนำกันเด้อ
อืมอืม
ว่าพอคิวมาหยังนี่มาหยังเฮ้ย
ลงเลย เนี่ย
จะมาหยังเฮ้อ
มีเป็ดมาเลยผม
เขาไปขายจากโตไร
ตัวใส่มัน
สองร้อย
ที่มึงดูทั้งหมด
เป็ดขายยัง
มาซื้อเป็ดพี่น้องเอ้ยบ่มีฮอดแนวติดซ้ำถ้วยเอาถ้วยใส่ เอาถ้วยตั้งใส่
คือสองโลพี่เนาะสองโล เอาสองโลไปกันไล่สองโลถวน
อืม
ทั้งหมดอะไร ทั้งหมดหาบ่
โอ้ฮะ สองโลอันหนึ่งขีดสองขีดนี่นะ
อืม
โลอันแปดสิบช่องแปดสิบหกโลหกสิบคำว่าสองร้อยผูก
อืม
ชื่อได้บ่
มันเบาเนาะย่า
เออมันเบา
อืม
ผู้คอยพนักได้
แม่น
มันนักได้
พี่น้องพาไปเฮ็ดงานอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานข้างข้างบ้านอีกหลังหนึ่ง งานหลายหลังบ่มีคนอยู่เนาะ
บูดของเฮายังได้อัน สูงช่องโลกไปได้เนาะ
อืมแม่นความเจ้าใหญ่ เอาเป็ดไปลองสั่งเบิ่ง มาเขียบถ้าละแก่ปะย่า เออ
นี่
เออ แล้วอยากกินเนาะมาเขียบสุกสิเขาซื้อนะว่ายังบ่สุกเนาะ อ่า โอ้
หนอ
มะพร้าวน้อยเด้อเนาะมะพร้าวน่ะบ่
มะพร้าวจักมะพร้าวอิหยังแล้วพอมันเอามาปลูก
โอ้ อุ้มกันขึ้นไปเฮือนแล้ว ว่างงานได้นี่เนาะพากันว่างงานได้ไป สามสี่ มื้อ มาเคาะบ่มีบ่ปู่
มองนั้นเราไปเอาเพชรนี่ไปดัก บ่อัน เลือดลังอ่ะ
อืม
เขากินบ่
ใจรังเขากินเขา
พ่อเราแซ่บๆได้
มาเคาะแซ่บบ่โอ้ เราขายทุ่งเท่าไหร่
คือยังเก้าบาทนี่
ชาวบ้าน
เตรียม ทำมึงมาคอยเด้อ
มีซื้อซาบาทบ่นี่
มันมีซื้อมาแน่สามบาทถึงมันให้ เออ
เราแบกเป็ดบ่บาปชื่อเดินบ่
มันเบาโพด ตรงนี้มันเบาๆนึงเป็ด มันขายเป็นตู้ดิ
เออ งัวคืออ้วนแท้ยางัวเจ้าเองบ่นั่นน่ะ
มันมาน
ป้า งัวจะมาอ้วนแท้
พี่ได้ตัวน่ะ
เอออ้วนอะไรยังวะ อีหยังน่ะนะในจานน่ะโอ้โธ่ยายมีหมากันหวานให้กิน หวานคักอะไรยังวะ
มีขึ้นเรื่องของน้องจ๊ะน้องนั่น
พากันไปเล่นอันโอ้ยหมานี่ก็ได้
เออ แซ่บเลย
ลุง
เออแซ่บ
คือมีน้องนั่น
วัว
ฮะ
คือมีเฮือน
บ่อ๋อ
ยากได้ห่างเลย แล้ว
ก็กินใหญ่ให้กับคุณเจ้า
กินยาอีหยังว่าสิถามอยู่กินอีสังว่าเป็นตับอ่อนแอนั่น
เอาอันน้องสาวเขาซื้ออันยาอันแพงเท่าหาพันโอ้ยผม
มาเบิ่งดูมาพี่สิถามนี่ นางลงสิถามนี่
ไปปัวข่อยไปปัวเขายาข้างแน่เฮ้ย
โอ้
เออ เออเขายาน่ะท้องผิดผูก
เออเออ
เขาเขายายังหายบริมียากินนะมียาปัวตับยากินน่ะท้องแพงเท่าน่ะ
อืมอืม
นั่นน่ะก็ยาเข่าเบิดเขาเขาน้ำเกลือทุกน้อยเนี่ยเขาเอาอันฉีดยาเขาในหันเด้
อืม
เบอร์แบบโบราณ
อยากมาหาแม่แล้วนั่น
ใช่ไหมแบบโบราณแล้ว
เออแต่ก็เศร้าบ่อยากเบิดจักตุกก็สายานะ
โอ้ยหลายแหละ
เพิ่นก็เป็นตับอ่อนแอกันปะลุงเอ้ย
เบิ่งซะ
เออ
จะแม่นยาอิหยังอียาเขาอันเอาเข่ากันน่ะ
เออ
เออเอาเข่าใส่ให้ข่อยน่ะ
อืมอื
เศร้าม แรงกะสีดสีต้นเช้ากะสีต้นแรงกะสีดยาน่ะ
อืม
ทิศนึงอันตัวสีดอันเช้าแรงน่ะ
อืมอ่ะปู่กินน้ำฮ้อนยังซะนะ
น้ำห้อนอิหยังน้ำอ่อน
น้ำฮ้อน <laughs> กินไว้กินน้ำฮ้อน
น้ำอ้อยจะได้บอลเหมือนกันเนาะบอลเคี้ยวเรือ
อันนี้ไม่อยากเลี้ยงเด้อันนี้
จากคน
ดำอ่ะ
จากคนนั้น
มันมีนะบ่
บ่ได้ไปทางใดเองมาหน้ากับอันบ่ได้ดำ
บางมีไปชุบแป้งโก
บ้านพุ้ยเจ้า
แซ่บแหละเว้ย
บ้านพุ้ยเจ้าก็แล้วนำต้องทำให้
สิไปหว่านสิอยู่เฮากันนะ
ตังมาบังคนน้อยโว้ยไปไปหากัน
แม่น้ำบ่ได้ไปจัก
ไปแล้วมือแรง
ไปเล่นกบไม่นะบ่
พุยก็ได้แพงก็ดอกโอ้ย
พันสองพันสาม
มาบังคนน้อยพี่
พุยเล็กเหมือนพันหกลงหรือยังเลย
นี่
เออคุณแล้ว
นะ ตอนนั้นพันแปด อิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ยพุยก็ยังแพง
ปุ้ยหกเจ็ดร้อยขึ้นหอดพันป่าย
โอ้ยตกอยู่หรอก
แม่น โอ้กกอิหยังใส่สุพรรณนะ
หอย หอยยอน
เอ อ
เบิดขึ้นลงน้ำไปขึ้นพวกพันป่าย
เงินยาสมผู้ใดเนาะขึ้นสุดผู้ใดนี่เนาะ เงิน
เราอยู่
เงินเราผู้เดียวบ่ห่าง
อืม
ป้าพอสิย่างฮอดอีกเนาะปุ้ย พอไกลๆนี่เงินยาสมอยู่ไกลหมู่ แม่นเบิดบ่ยาหน้าน่ะแม่นเบิดบ่นั่น
เออแม่นเบิดแล้วน่ะ
ป้าเถอะ
ผู้เวิงลงชุดลงลุ่มบุแล้ว
ผักเมื่อผสม
พูน
เอาปติมได้จ้ะ
ฮะ
นี่กันนี่เวิงทางนี้แล้วนี่มันโอ้ยบักลายนึงใดน่ะ
บ่ได้ไปเลาะเบิ่งเนาะเออไกลแล้วค่ะ
เออ คะแนนเฮาไปย่างไปนี่คะแนนไปน่ะมันบ่ได้น้อย
แนมไปนี่ยังกว้างเลย
เออ
ภูมันโค้งมาภู
อืมอะไรพี่น้องคลิปนี้สิดำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้อง
หือ
สบายดีเด้อไอคิวอยู่น้ำไผก็อยู่
อ่ะ
เฮ้ยต้มมัม
โอ้มันโค้งคุณเนี่ย
อ่า